จริงอยู่ไม่น้อยค่ะ ที่เมื่อก่อนการจะเข้ามาโลดแล่นในวงการบันเทิง ต้องมีบุคลิกหน้าตาที่ดูดีสวยหล่อเท่านั้นจึงจะโด่งดัง และถูกชื่นชมจากคนรอบข้าง ส่วนคนที่ไม่มีคุณสมบัติเหล่านี้ก็ต้องกลายเป็นตัวสำรองไปโดยปริยาย ซึ่งนักแสดงตัวสำรองที่เราหมายถึงก็คือกลุ่มนักแสดงที่มีหน้าตาแปลกๆ โดดเด่นไม่เหมือนใคร แต่พวกเขาก็มีผลงานบนหน้าจอมานานแล้วล่ะค่ะ แต่ปัจจุบันคนเหล่านี้ก็กลายมาเป็นนักแสดงนำมากขึ้น ถูกเลือกหยิบไปใช้ในงานภาพยนตร์ ละครหรือโฆษณาอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งวันนี้เราก็จะได้พูดคุยและได้รวบรวมความคิดเห็นจากตัวแทนโมเดลลิ่งที่คลุกคลีกับการเฟ้นหานักแสดงมาประดับวงการ กับหนึ่งเสียงที่เป็นตัวแทนของเหล่านักแสดงหน้าแปลก จะมาพูดคุยกันในประเด็น Ugly Hero
เปรียบเทียบระหว่างหน้าตาสวยหล่อใช่ไหมกับหน้าตาแหวกแนว แล้วถ้าความสามารถ เขามีอ่ะในส่วนของหน้าตาแหวกแนวนะคะ ก็โอเคนะคะ เพราะว่าเหมือนกับ โลกเรามันสร้างความสมดุลปะ
จะเป็นนักแสดงในปัจจุบันได้เนี่ยคิดว่าหน้าตาก็มีส่วน แต่ว่าเป็นในบาง character เช่นพระเอกนางเอก หรือเป็นคนที่ต้องบุคลิกดี แต่ว่า ในบุคลิกอื่น ๆ ใน character อื่น ๆ ก็จำเป็นที่จะต้องมีคนหลากหลาย character เพราะฉะนั้นคนที่หน้าตาไม่ดีก็สามารถเป็นนักแสดงที่ดีได้ใน character นั้นๆ
วงการบันเทิงสมัยก่อนเนี่ย ส่วนมากเนี่ยกระแสฮิตของเขาเนี่ยเขาต้องการคนสวยคนหล่อมีความสามารถเข้ามาประดับวงการ มันจะทำให้งานของโมเดลลิ่งเนี่ยเยอะมากขึ้น แต่พอถัดมาสักอีกนิดนึง เริ่มมีความนิยมเป็นพวกสไตล์ลูกครึ่งฝรั่ง สวยๆหล่อๆเข้ามาประดับวงการละ แล้วหลังจากนั้นถัดมาก็จะเป็นเริ่มมีกระแสของพวกตี๋ๆหมวยๆขาวน่ารักสดใสเข้ามาประดับวงการ คือวงการบันเทิงเนี่ยเราจะต้องตามกระแสให้ทันนะคะ ช่วงที่ เด่นจริงๆก็คือประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้ว ยกตัวอย่างคุณตุ๊กกี้เริ่มเข้ามาในวงการ โดยการที่ว่ามี character แปลกๆ หลังจากนั้นตามมา ก็จะมีพี่สายเชียร์เล่นโฆษณาอันนั้นอันนี้เนี่ยเขาก็ไม่ใช่คนหล่อนะเขามีเอกลักษณ์และ character ส่วนตัวของเขาด้วยความน่าแปลกของเขาการขายความสามารถของเขาทำให้เขามีชื่อเสียงในวงการบันเทิงบ้านเรา
ถ้ามองตัวเองแล้วคิดว่าแหละคิดว่าแปลกหรือเปล่า แปลกฮะแต่ว่ามันชินแล้วฮะน้อยใจไหมเหรอไม่น้อยเลยฮะรู้สึกดีใจนะได้ลองทำอะไรแปลกๆก็โอเคก็เลยได้ลองทำอะไรใหม่ๆเยอะดีก็อะไรลองครับผม
ความคิดเห็นเล็กๆของคุณโมดที่ได้กล่าวมา ก็เป็นเพียงตัวแทนของเหล่า Ugly Heroes ในบ้านเราที่มาเผยถ้อยคำความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม คุณผู้ชมบางท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาหนุ่มหน้าทะเล้นคนนี้จากโฆษณาดังๆ และภาพยนตร์หลายเรื่อง ซึ่งหนุ่มคนนี้ได้ใช้หน้าตาอันมีเอกลักษณ์ของเขา ยืนอยู่บนเส้นทางบันเทิงมานานพอสมควรแล้วล่ะค่ะ
เกือบ10 ปีแล้วครับจบมาแรกๆก็จะ เข้าไปทำเบื้องหลังกับรุ่นพี่ก่อนตอนนั้นทำ MV ครับก็จะเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็ทำได้สักพักก็จะแบบว่าเขามีให้เล่นบางบทอะไรอย่างนี้ก็อ่ะเอาลองดูพี่ก็รู้สึกจะเป็น MV Buddha Base งานที่เริ่มมีคนรู้จักเลยจริงๆตัวแรกคงเป็นโฆษณาแกมโบครับตัวนั้นจะเป็นพี่ที่ทำ casting มาก่อนมาทำงานที่รักเขาเอ้ยเห็นเราเอ้ยหน้าแปลกดีนะเดี๋ยวไว้ลองไป casting โฆษณาดูนะจนมันมีโฆษณาตัวเนี้ยครับแกมโบ
กระแสคำคำนี้มีแค่2พยางค์ค่ะ แต่กลับสร้างอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน ยิ่งกับวงการบันเทิงแล้วก็ไม่มีอะไรที่ตายตัว เก่าไปใหม่มา แล้วกระแสนักแสดงหน้าแปลก character แปลกล่ะคะ จะเป็นเพียงความสุขบนหน้าจอแบบฉาบฉวย หรือเป็นเพราะพวกเขาถูกตาต้องใจเหล่าผู้กำกับและความต้องการของตลาดกันแน่ ซึ่งความเห็นระหว่างหนุ่มหน้าแปลกกับตัวแทนโมเดลลิ่งจะเห็นต่างกันหรือไม่ เราไปฟังกันค่ะ
มีทั้งสองอย่างครับมีทั้งสองอย่างอย่างภาพยนตร์บางเรื่องเลยเนี่ยเคยคุยกับผู้กำกับเขาบอกว่า เห็นเราเนี่ยจากโฆษณาหน้าเนี่ยกวนดีโดนดี character มันใช่ถ้าอย่างบทมันไม่ได้ fix อะไรมากคือใครเล่นก็ได้อย่างเงี้ยเขาก็จะเอาคนนี้สิหน้ามันแปลกมันจำมันติดตาอะไรเงี้ย
วงการบันเทิงบ้านเราเนี่ยบางทีต้อง ทำตามกระแสบางทีผู้ชมผู้ฟังมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะเบื่ออะไรเดิมๆ
เหล่านักแสดงหน้าตาเพี้ยนๆ character หลุดๆ ส่วนใหญ่มักจะได้รับบทบาทเป็นตลก บางเรื่องก็ต้องเป็นตัวละครที่ถูกกระทำย่ำยีโดนรังแกเพื่อเรียกเสียงฮาหรือถูกจับแต่งตัวประหลาดประหลาดจนจบเรื่อง เรียกได้ว่าชาตินี้จะได้มีโอกาสสวยหล่อแบบคนอื่นเขาไหม พวกเขาจะเคยน้อยใจหรือเปล่า หากวันหนึ่ง character แบบนี้ด้านขายไม่ได้ขึ้นมา จะรับมือยังไง
ตอนนี้ยังไม่เบื่อนะครับเพราะเอาจริงๆมันด้วยตัวบทละครที่ได้รับเนี่ยมันก็จะมีแตกต่างกันอยู่ยังมีละครเรื่องนึงเราขี้เหร่จริงแต่เราได้แฟนสวยเลยก็แบบมีอะไรให้เล่นเยอะเยอะในตัวละครของมันนะฮะ
อย่างวงการบันเทิงในบ้านเรานะคะคน character แปลกๆหน้าแปลกๆเนี่ยสามารถเป็นพระเอกกับเขาได้ด้วยนะปัจจุบันสามารถสร้างเสียงหัวเราะได้อย่างเช่นหม่ำจ๊กมกตอนนี้ก็มีชื่อเสียงประดับในวงการอยู่ค่อนข้างดังทีเดียวเพราะว่าการเล่นหนังเล่นละครเราจะซีเรียสทั้งหมดมันก็ไม่ได้เราจะเอาคน character แปลกหน้าแปลกๆเนี่ยเข้าไปร่วมสมทบด้วย
วันเนี้ยกูพร้อม อะไรวะ ยายแกชอบ ทำไมอ่ะ กินแล้วตาแข็ง
อยู่เบื้องหน้าไม่ได้ก็คงไปอยู่เบื้องหลังเหมือนเดิมฮะเพราะก่อนมาอยู่เบื้องหน้านี้ก็อยู่เบื้องหลังมาก่อนรายได้ณตอนนี้ที่ได้นะฮะก็พอใจประมาณหนึ่งครับผมน้อยใจไหมเหรอไม่น้อยเลยฮะรู้สึกดีใจนะได้ลองทำอะไรแปลกๆได้ทำอะไรสนุกๆสำคัญคือได้เงินด้วยฮะ <laughs> ก็โอเคก็เลยได้ลองทำอะไรใหม่ๆ เยอะดีก็อะไรลองครับผมมันเติมเต็มตรงที่ความจริงความจริงคือมันไม่ใช่มีแต่สิ่งสวยงามอย่างเดียวก็อย่างที่บอกว่าคนเดินตามท้องถนนน่ะมันมีหน้าตาแบบนี้อยู่แล้วไม่ใช่ทุกอย่างแบบโอ้ยสวยงามพระเอกนางเอกก็คือถ้ามันพอมีตัวแบบเนี้ยมันก็จะดูจริงแตกต่างกันด้วยมิติของตัวละครไปครับผม
ถึงแม้เลือกเกิดมาเป็นคนหล่อขั้นเทพกับคนสวยดั่งนางฟ้าไม่ได้ แต่โชคก็ไม่ละทิ้งพวกเขาค่ะ ได้ให้โอกาสพวกเขาเข้าไปเติมเต็มวงการมายา สร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะ ผ่อนปรนความเครียดลงไปได้ แต่นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความคิดจากหนึ่งในโมเดลลิ่งและหนุ่มหน้ากวนตัวแทนนักแสดงหน้าแปลก ที่ตอนนี้ต้องขอมอบตำแหน่งฮีโร่ขจัดความเครียดอย่างไร้ข้อถกเถียงเลยล่ะค่ะ